ผัวนางเอ้ย
โอ้ย เมื่อยได้ปัวนังเลย สบายดีพี่น้อง
สวัสดีเจ้าค่ะพี่น้องป้องปายสกุลสกุลสมองสบายจุแจ
ฮักก็กลับมาฮอดย่างจนขาลากพี่น้องเอ้ย
ไปหาเห็ดมาเจ้าค่ะได้แต่กระตาหนึ่งพี่น้องโอ้ยโพดโพเห็ดหลายโพดหลายโพ
นี่ก็ได้คู่หนึ่ง
มา โอ้ผูกกระตาหนึ่ง
ได้แต่จีรอน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยคู่จีรอหลายหลายแต่ว่า หาหน่อไม้หาเห็ดค่ะ ย่างเลาะไปเลยเลย แต่มาแล้วก็ลงทางคันสมมติว่าใครไปผู้เดียวเนี่ย
บ่ได้ยังมือ
ข้าบ่มีอามาลาเนี่ยเจสีจักสิอยู่แถวใด <laughs> อู้ย่างจนขาลากกันได้กิโล
พี่น้องผู้ได้ทราบว่าเห็ดออกนางมา จะเข้าป่าอยากไปหาเห็ดท่าหาเฮาหมานโอ้ยอยากไปก็มาสู้นางว่ะ
เอาเนาะ หามันออกเฮาก็ได้กินก้อนหมู่เนาะพี่น้อง เฮาก็ไปเบิ่งที่ หม่องมันสิเกิดน่ะเด้ไว้บ่แม่นหยังดอกเห็นว่า
มาข้างกันมาพี่น้อง บ่ทันได้ฮอด
เฮ็ดเพจก็เด้อ
เถียงบ่ทันได้ฮอดนาซ้ำ
อยู่ในหม่องโรงงานเต่านี่แหละค่ะ
หางก็มาฮอดเต่าพักกันเมื่อยม้อยจังวะ
ถ้าแป้งก็เด้อ
ยังมีแห้งทาแป้ง
มีแค่เฮางัวอยู่ได้
ได้แต่จิรอพี่น้องเอ้ยหน่อไม้ก็ได้อยู่สิหาหนอ
ให้ข้าเจ้าเบิด
อันมาเห็นมาพ่อข้าเจ้าหาหน่อไม้ก็เลยให้ข้าเจ้า แล้วเราจะกินอะไร
จิจิเหล่านะวะ
นี่ไงกินจิรอ
บางเมื่อเขาว่าได้กินของในตู้เย็นเขาว่าพี่น้องไปหาเขาว่าได้กิน หรือว่ามันประมาณน้ำกูป่ะวะ
พี่น้อง
แม่นบอก
พี่น้องเอ้ยไปหาแนวกินมาปัจจิเมื่ออันหวังไปกินของในตู้เย็น
เอามันบ่ได้เฮ้ย
โอ้ มาพ่ออันใบกะเพราพี่น้อง
เดี๋ยวเมื่ออันพัดกะเพราหมูเปล่าวะ
เพราะว่าเมื่อผัดกะเพราหมูในตู้เย็นเฮา
วางแผนกันว่า
ปลาเห็ดก็บ่ได้กินเห็ด
มันบ่ทันออกค่ะพี่น้องขามืดกับมืดครึมอยู่ค่ะ
ก็สิมาผัดกะเพราอยู่เฮียนเจ้าค่ะ
โอ้ นี่เด้หน่อไม้มีอยู่ในหลังนี่พี่น้องเนี่ยพี่ หน่อใหญ่ๆเลยหน่อไม้บงแจ่มาล่านี่
หน่อไม้มี บ่
โอ้ย
เอาไปกินหันหน้าหันในกินดูได้หน่อไม้กะ
เฮาก็คิดซะว่าเฮามาเฝ้ากากแล้วกัน
น้องเมยเผาก้าผู้เดียวพี่น้องมัน
เจิบงัวไปทั้งพุ่นเลย เจิบงัวไปทั้งพุ่นล่ะ
ทำเมื่อแล้ว
เออแล้วเป็นอะไรล่ะเฮ้ยบ่ได้สิออกแม่หมอโอ้ยแม่หมอแม่แม่แม่โพงเปล่า ขอเฮ็ดบ่ได้บ่ขอฝนก็ยังได้อยู่ขอเฮ็ดได้บ่ได้บ่คะ
พี่น้องสิหาบนางคอเฮ็ดบัดนี้อาแบกนางเมื่อทำแม่ละ
บ่ได้รถก็มีบ่ได้แบกเด้อสิแก้ใส่รถนั่นแหละเมื่อ โอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าห้องท่วมท่วมลงมาก็เฮ็ดออกสู่กินแน่ เมื่อยลอยพี่น้องเอ้ย ก้าวขาก็บ่อยากออกโอ้ยทางใดทางเมื่อแนวหาแนมหาต้นมะขอทางลง
พี่น้องย่างมามันนางพลงที่บัดที่เนี่ย
จื้อยังบ่ได้เลยมึนตึ๊บ
เออ
แถมน้ำกะกอ
ดีแต่นางตามก้นมาเด้พี่น้องเออนางบ่ตามก้นนี่นางทะลักไปทางอื่นชื่อว่าเฮีย
แถมน้ำกะกออีกโอ้ยได้แต่แผลมื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่ได้สมห่าวสมดองมาละ เมื่อยม้อยซอยเหม็น
ใครแต่นางเป็นหมออยู่โดนมนหียุ่มนางแล้วก็
อ่ะ
หยุดไปเลย
<laughs> เอามาลาเป้าให้บัดเดียวเลือดเช้าไหลบ่ว่าบ่ จังแม่นเคสแม่นขวงอำมาลานี่พี่น้องเอ้ย เป็นทั้งหมอผีแล้วก็หมอเป่าหมอเหย่าหมอตำหยอกตำแย่เป็นบืด
ผีโพงแมวโพง
อุกอังแล้วก็จังใจ
น้ำไม้นอใหญ่ใหญ่พี่น้องเนี่ย
จะเอาน้ำไม้ในบ้ามานะ
ต้มเลยต้มจำแจ่วก็แซ่บนะพี่น้องเนาะนอกขาวๆนะ
อ๋อ บ่นี่นะ
ต้มจำแจ่วแล้วก็ตำน้ำพริกกันกะปิโอ้ยอยากเด้
อืมอืมอืมก็อร่อยนะ
อืม
มึงก็ทำสิกูจะ
หาสิไปเอามะเขืออยู่ใส่ล่ะ
กูจะกินช่วยหรอก
มะแข้งนะมะเขือเปราะ
นี่แหละเฮากับสิเมื่อป่นจิรอนี่แหละพี่น้องแต่บ่มีผักมีผักหยัง เฮ้ย
โอ้ยไปเอาหัวปีนี่ปะ มึงเนี่ยเอาโต๊ะดู
บ่ปีไปเฮ็ดแนวใด
เอาเมื่อใส่กับพริกกินกับข้าวปุ้น
เฮ็ดกับป่นอีกแหละ
อยากกินกับ
มือใหม่ซะก่อนแต่ฉันไม่กินปีนะ
มือหนา
มันฝาด มันผิดนิ้วค่ะนิ้วบักไข่หลัง
แม่นบอก ปีนี้
ของฝาดค่ะ เห็นว่ากับบ่ไปเสียเปล่าอยู่กับคุณอาจิรออยู่พี่น้องพอได้มาแจวนี่ล่ะเห็นว่ากันนะ
ได้หลายอยู่ได้พี่น้องได้หลายโตอยู่
ขวยหลายหลายแต่ว่าเมื่อยก่อน
บ่มีแห้งก้น
บ่แม่นหยังนางว่าที่แรกมาจังคุดนางว่าโว้ยเดี๋ยวลำพังย่างมาแล้วก็ตายเลย <laughs> มาคุดนักเสียมกับพ่อนักเสียม กุดอัน
ปะปะพี่น้องปะ
ขึ้นเที่ยงกันแล้วพี่น้องมาเนี่ย
หิวข้าวหิวน้ำละค่ะน้ำในก็บ่ได้ถือจ้าปะ
อืม กูถือกูกินเบิดผู้เดียวแล้ว
เมื่อหากินข้าวกินน้ำอยู่ <laughs> นางถือไปก็กินเบิดแล้วถือบ่หลาย
กินผู้เดียวบ่ได้ให้อามาลากินน้ำให้น้ำอามาลากินน้ำห่วยพี่น้อง <laughs> ปะปะปะเฮาขึ้นเที่ยงบัดนี้ หิวเลยได้
ดีแต่นางเอารถมาจอดไว้อยู่นี่ บ่าวหมีก็จะไปใส่พี่น้องป้องไปโอ้ยยังบ่เห็นยังบ่โผล่มาอยู่
มื้อนี้ก็
นางก็เป็นเจ้ามือเจ้ากล้องเจ้าตาเองนะเจ้าค่ะพระสิวาได้ก็ว่าเลยนะเจ้าค่ะ
ค่ะ ก็นั่งเมามอยกันวันนี้ก็มาหาอำมาลาก็จะมาฝากท้องกับเธอนี่แหละค่ะวันนี้ก็ได้ถ้าได้มาแล้วก็
แม่น
พรุ่งนี้ว่าจะชวนนางไป เออพี่น้องเอ้ยเด้อฝาก ผ่านอำมาลาเลย
ว่า
ทำบุญทำทาน
บ่ได้
จะปง ศพญาพอ
อ๋อ งานปลงศพบ้านเพิ่นวันที่สิบพี่น้อง
ค่ะที่พี่น้องถามเขามาว่าเพิ่นจักพรรษาเพิ่นอายุจักปีเพิ่นว่าถามเขาเจ้าว่าอายุแปดสิบเอ็ดปีเด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นนี่ก็สิ
แปดสิบเอ็ดปี
ถวายพระเพลิงถวายเพลิงพระเพลิงเอียงเพลิงศพเออว่าบ่เป็นจักสิว่าแนวใด
แรกๆฉันก็ว่าฉันจะเป็นเฮ็ดโรงทานเธอเพิ่นว่าโควิด
โควิดเพิ่นบ่ได้ชั่วร้ายก็มีแต่ในบ้านนั่นแหละพี่น้องเฮ็ดโรงทานกันเองแล้วก็
อืม ตอนแรกงานปลงศพนางว่าอยากไปเฮ็ดโรงทานนะเฉพาะของนางเองนะ
อืม เพราะว่าถ่ายเพิ่นก็บ่ค่อยได้ให้ถ่ายเพิ่นก็บอกว่าอย่าไปลงโฟกลงเฟซอิหยังเด้อ
เพราะว่าคนเขาเจ้ายังบ่อยากให้อันซุ่มลุ่มปานใดนะจ๊ะ
ผู้บ้านเพิ่นประกาศ อืม แต่ว่ามันก็จำเป็นก็มีแต่คนในบ้านนั่นแหละพี่น้องแต่ว่ามื้อเผานี่สิถ่ายอยู่สิลงไปถ่ายคลิปอยู่
ถ่ายบรรยากาศนิดๆหน่อยๆนะจ๊ะ
จ้ะ แต่ว่าเลขเหงาผมแปดสิบเอ็ดพรรษาเด้อพี่น้องเด้อ
แปดสิบเอ็ดพรรษา
ค่ะ ลองเสี่ยงเบิ่ง
แปดสิบเอ็ดปีนะสิบอกง่ายๆกันเนาะ
อายุแปดสิบเอ็ดปีหลวงปู่อุ้มจักชื่อว่าจังได <laughs> ฮู้แต่ว่าหลวงปู่อุ้ม
อ๋อหลวงปู่อุ้ม
อืม
แปดสิบเอ็ดพรรษา
แปดสิบเอ็ดพรรษา
จังเอาไปตีเป็นเลขซะ แปดหนึ่งเพราะว่า
หนึ่งแปดแปดหนึ่งหนึ่งแปดแปดเอ็ดแปดสองแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสอง
หนึ่งศูนย์นำ
เออก็ซื้อกลับไปกลับมากลับมากลับไปกลับไปกลับมา
กระโปรงวันที่สิบเนาะ
แล้วก็คันบ่ได้กลับไปซื้อแล้วก็แม่นบ่ถือค่ะ <laughs> กลับไปกลับมาอยู่หันคันบ่ซื้อก็บ่ถือนะคะ
ให้เปิ้นใส่โซกให้ลาบก็ตามนั่นละจ้า
แต่มาเมื่อวานเนี่ยมันออกได้ได้เศร้าหกเลขหน้าโคกใช่ไหม มันนี่ก็สิบห้าสิบก็ถือสามสิบบาทค่ะติดลบสามสี่ร้อย
ถืออยู่ เดือ ถือตัวสามสิบบาทพี่น้องบาทละแปดสิบพันบาทยังติดลบอีก
บ่กล้าซื้อหลายดอกพี่น้องเอ้
บาทบ่ถือสีมันสิบ่
ย
ติดลบซ้ำใดซะ
ไม่ยิงแก้ว ไปละพี่น้อง ขึ้นเถียงขึ้นเพื่อนขึ้นซาน
ไปตามไปพี่น้องไปขึ้นไปหากินข้าวกินน้ำน้ำกันนะเจ้าค่ะ
อ่ะ โอ้ยเมื่อยม้อยซอยเหม็นหาย
พี่น้องหลังจากมาตาเฮ็ดแล้วกะ บ่มุมแนวกินอยู่เถียงเจ้าค่ะไปก็บ่ได้หยัง ได้จิรอ ไปเบิ่ง นางมาหอดเถียงแล้วก็นางหิวค่ะ นางสิผัดกะเพราเจ้าค่ะ
<laughs> สวัสดีพี่น้อง
สบายดูสบายดัน
เอาก็สบายเอาเห็นกล้องก็สบายดีแล้วนะพี่น้องบ่มุม อาหารอยู่เฮือนค่ะ
สิผัดกะเพราเจ้าค่ะ
ผัดกะเพราหมูสับนิดหน่อยค่ะสองคนกินค่ะไม่ได้เผื่อใคร
ใส่หอมหัวใหญ่พร้อมเพราะว่าบ่มีหมักถั่ว
อ่า
สับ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 
วันนี้เจ๊สีจะโชว์ฝีมือเองนะคะว่าเจ๊สีจะเจ๊อำลาจะกินได้ไหม
อืม นางสิเป็นเชฟกระทะเองนะเจ้าค่ะ
กระทะสแตนเลสกระทะอย่างนี้
พี่น้อง จิรอที่ไปหามาเจ้าค่ะใส่ขี่แล้วนะเจ้าค่ะ
ก็ได้แค่นั้นแหละค่ะ
ก็สิไปลงเตาแล้วเจ้าค่ะก็สิมีผัดกะเพราแล้วก็ ขัวจิรอเจ้าค่ะ
กินสองคนค่ะวันนี้ไม่มีใครมาวุ่นวาย
<laughs> เด็กๆก็บ่อยู่พี่น้องเด็กๆไปเผากานทงไผทงมันแล้ว
พอแล้วบ่ต้องซับหลาย เดี๋ยวว่ามันจะเป็นตะกินไหมค่ะ
เอาบอกขัวจิรอก่อนหรือเธอ
ขอที่รอบอกเออเดี๋ยวนี้
นั่งขัวอีกก็ได้ บ่น้ำมาใส่จักหน่อยจักใด
น้ำเหรอ น้ำสะอาดนี่ไงเห็นไหม
อยู่เทียงนาน้อยนาต้อยแล้วก็เทียงนาน้อยอายนาต้อยเทียงนาน้อยเลยไผมานำ
มาใครอีกล่ะ
ใส่แต่เกลือเลยเจ้าค่ะเฮ้ยใส่เป็นนัวบ่เฮ้ย
ก็ใส่ซีนิดหน่อย ไหนเออ
อาหารตอนเที่ยงเจ้าค่ะ วันนี้ก็พากันไปหาเห็ดแล้วก็สวยสวย ไปหาหน่อไม้พร้อมกัน
พริกแดงในตู้ยังอยู่
พอแต่ห้อยเขาเอา
บอกพริกก็เลยที่มันเผ็ดเผ็ดสุด
มาพริกมาพริกตู้หลายๆแม่นพริกเขียวกันมี
ๆพริกแดงบ่ พริกเนื้อไก่ให้กูหน่อยเด้อ
ขัวจิรอแล้วก็สีผัดกะเพราจ้าหุงข้าวนะคะวันนี้เป็นไทยนิดนึง สีมีผัดกระพงผัดกะเพรา มากินน้ำกันด้วยเจ้าค่ะสุขุสุคนหลายๆคนนะคะ เริ่มแห้งแล้วเจ้าค่ะ เพราะว่าแนวมันบ่มีเลือดนะซุกซ้ำนึงก็กินโลดน้ำตามันย่อยแล้วก็พอเจ้าค่ะปะปรุงแล้วเจ้าค่ะ เดี๋ยวจะผัดกะเพราต่อนะเจ้าค่ะ ซอยซอยซอย
มามามาพี่น้อง
ผัดกะเพราต่อพี่น้องหลังจากขวบ
เจ๊สีเฮ็ดมันสิเป็นตะกินบ่คือบ่พี่น้อง เอาเผ็ดๆเลย
วันนี้นางขอลงมือเองเจ้าค่ะ
ป่าแล้วก็ <laughs>
ฝนกำลังลงเม็ดพี่น้องเอ้ยกำลังลงเม็ดอีกแล้วตกไม้แห้งเด้อสิได้ดำให้ดำหน้าเนาะ ได้ยินข่าวบ่อยๆเขาเจ้าโลกาบ่ฮื้อใดมื้อนี้
หอมบ่พี่น้องหอมบ่
หอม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 
หอมกระเทียมเจียวไหม ลงได้ยัง
โอเค
หอมแล้วนะ หมูลงไปเลย
สูตรของเธอเธอก็ทำเอง
ขอน้ำด้วยสิฉันไม่ได้เตรียม
น้ำในขวดนี่เจ้าค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ หมูก็ไม่ได้สับละเอียดนะคะ เอาแบบจูงลูกจูงหลาน
กินโลดมีแขวยำอยู่ ฉันได้เท่าปันไดดอก
แล้วก็อย่างนี้
จ้า มันบ่แม่นข้าวผัด
ลีลากินขาดเธอแบบ เฮียจ้า
ยาวไปยาวไป
เอาน้ำใส่นิดหน่อยนะ โอ้ยน้ำกับน้ำเย็นเย็น ฉันชอบน้ำน้ำนะ โอ้ยรีแก๊สรีนะ แก๊สบ่แห้งพี่น้องแก๊สมันบ่ทันใจแก๊สมันอยากเบิดแล้วเบิ้งปั๊บอีกสักก่อน
เต่าธรรมศาสตร์เจ้าค่ะ
เคลียร์แก๊สกันเด้อ
<laughs> เฮียแก
แก๊สรุ่นนี้ต้องได้ใช้การเคลียร์นะครับพี่น้องค่ะ
ใจเย็นๆก็ได้นะเจ้าค่ะเพราะว่า เข่าห้างกา
เย็นบาทันแล้วฉันหิวฉันจะกินกับข้าวเหนียวก่อนก็ได้
เข่าถ้าได้ขึ้นอาอยู่หุงเข่า
ว่ารสชาติจะออกมาเป็นเยี่ยงไรนะคะ อันนี้เราน้อยเกินไปหรือเปล่าวะ
ใส่รสพอดีดอก ใส่หอมหัวใหญ่แทน
ฮะบ่มีพักเอียนนะใช่นะ
หมักถั่ว
ขอหอมหัวใหญ่เอาหน่อย
วันนี้สีมือเจ๊จีนะคะมากินน้ำกันนะพี่น้องสุขุสุคนแซ่บแท้แน่นอนก็ยังบ่รู้ว่าแซ่บแท้แน่นอนสิเลย
แต่ไม่มีรสดีนะคะ
มีตลดห่างใส่ไปเลยตามลงไปด้วยน้ำมันหอย
ทำไมมึงเอามาให้กูเยอะแยะอะไรอันนี้น้ำใส่อย่างนั้นหรือเปล่า
ซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาว
ใส่แต่ตัวนี้ก็พอละ อันนี้มันใส่เยอะมันเปรี้ยว
ใส่อีกซีอิ๊วนะใส่อีก
มันเปรี้ยวไหม
อะไร
มันจะเปรี้ยวไหมใส่เกลือมึงน่ะ
ไม่
น้ำปลา
ผัดกะเพราโอ้ยสูตรเธอใส่น้ำปลาเนาะ
อ้าวก็มันไม่มีชูรสเราก็ไม่ใส่เยอะไง อันนี้อะไรชูนัว
ผงวิเศษใส่แล้วอร่อย
ไม่อย่าใส่เยอะ บอก น้ำตาล
น้ำตาล ลงไป
ตาลก็ไม่เยอะนะพอตัด
เออ
อันนี้มึงใส่อีกเหรอมันไม่เปรี้ยวเหรอ
แล้วแต่เธอสูตรของเธอนะเธอบอกเธอทำเอง
ภูเขาทอง ฉันต้องไม่มีรสดีนะพี่น้องเนาะ นี่ยังกูนางซามเหรอ
ตายแล้วสูตรของนาง นางว่าบอสีดโพมารีแล้วนางยังมาใส่เกลือพร้อมนะเจ้าค่ะ
มึงอย่าพูด ก็มันไม่มีนั่นอ่ะ
ผัดกะเพราสูตรเจสีใส่เกลือ
ที่จริงมันก็ใส่นั่นไงไม่มี อะไรอะ
รสดีเหรอ
รสดีไม่มี
ไม่เกี่ยวความอร่อยน่ะร้านอาหารที่ฉันเคยทำไม่เคยใส่เลยรสดี
ค่ะ
ขาดไม่ได้คือเป้งนัว
ค่ะ หัวเราะหัวเราะ
<laughs>
โอ้ยแก๊สน่ะก็จะแม่นมันบ่แห้ง
ใจเย็นๆให้มันผดอยู่หันซะก่อน ถ้าเขาสุกไปพร้อมกัน โอเคได้ที่แล้วเจ้าค่ะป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 ะ
เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง หน้าตาครับเป็นจังซี่ล่ะค่ะแต่ว่ารสชาติ <laughs>
สูตรนางจะไม่ใส่ซีอิ๊วดำนะเจ้าค่ะ
ให้เจอามาล่าเป็นผู้
เพราะนางกลัวดำ
ตัดสินค่ะ
ก็มีผัดกะเพราแล้วก็ขัวจิรอนั่นเองกินข้าวสวยพี่น้องปะปะปะยกมายกมา
บ่เฮ็ดแก้วบ่